สวัสดีครับเป็นแฟน Lord of the Rings Online สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง emotion emotion นะ emotion ก็นี่นะ emotion มีทั้งหมดอะไรบ้างก็กด Shift C ขึ้นมา Shift C emotion emote นั่นเองนี่ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีฟ้า มีหลายสีครับ สีเขียวนี่คือเริ่มต้นเริ่มต้นก็ได้เลยสีเขียวเนี่ย คือไม่ต้องทำอะไรมันก็มีให้อยู่แล้วนี่ครับแล้วเราใช้ก็คือลากอันเนี้ยลากลงมาใส่ shortcut เราก็ได้นะที่จะกดได้หรือว่าใช้คำสั่ง cheer อะไรก็ได้ อย่าง cheer เงี้ยมันก็จะออกเป็น emote นี้แหละ กด cheer slash cheer ก็เป็น emote อันนี้เป็นคำสั่งโดยตรงหรืออย่างนี้ Hobbit Dance Hobbit Dance ก็มีก็ได้มาจากการทำ festival พวกนี้มันจะมีบอกให้เราว่าได้จากไหน แต่มันจะมีการใช้คำสั่งเขาเรียกว่าเหมือนการการประกาศตัวแปรขึ้นมาว่าเราจะใช้คำสั่งเช่น สมมุติว่าลองมานอกก่อนสมมติว่าเรากดอย่างนี้ alias ประกาศคำสั่งเช่นอย่างนี้ h คือ h คือ hi ยาวๆประกาศคำสั่งอ่านี่ไงมันจะขึ้นว่า alias จำไว้ว่าถ้าเราพิมพ์อย่างเงี้ยก็คือ h i ยาวๆใช่ไหมเราลองพิมพ์ดูเนี่ย i นะ i ยาวๆแล้วเราพิมพ์ว่าประกาศใหม่ alias ประกาศว่า kinmate อ่า kinmate ให้เป็น k แล้วกันอ่าเป็น kinmate นะแล้วกด enter ปั๊บมันจะประกาศว่า k เท่ากับ kinmate ฮะคราวนี้เราต้องการทักทายในกิลด์ทำยังไงดี เราก็ต้องเข้าไปในคำพูดกิลด์ก่อนคำพูดกิลด์นี่เวลาจะเข้าไปในนี้มันให้เลือกคือกดเลือกตรงนี้ก็ได้นะเลือกเป็น kinship ก็ได้เลือกเป็นสีสีฟ้าน้ำเงิน หรือว่าเราจะเลือกเป็นกด slash k ก็ได้เหมือนกัน ก็เข้าไปในโหมดนี้ได้ครับแล้วก็พิมพ์คำสั่งเช่นเมื่อกี้ Hi kinmate Hi kinmate อ่าโอเค เดี๋ยวลองทดสอบทดสอบข้างนอกก่อนนะ นี่ Hi kinmate นะ ติดกัน ติดกันก็ติดกันไปด้วย ถ้ามันต้องเว้นวรรคนิดนึง Hi kinmate อย่างเงี้ย นี่นะเดี๋ยวพอเราไปทักในนี้ครับ มันก็จะเป็น เป็น Hi kinmate นี่นะ ใช้แค่นี้คำสั่งแบบประกาศตัวแปรสมมติเราพิมพ์ยาวๆแล้วก็ประกาศแค่นี้พอ Hi kinmate เราใช้บ่อยๆ แล้วก็ประกาศสมมติว่าประกาศว่า เอ่อ alias นะ คำสั่งนี้คือ slap emotion slap เนี่ยต้องมี slash ด้วย emotion slap มันก็จะประกาศละ จำคำสั่งนี้เท่ากับ emotion slap อ่าคราวนี้พอเราสมมติเราพิมพ์ในนี้ เราพิมพ์ว่า hi kinmate slap อ้าว emotion slap ไม่ขึ้นวะ อ่า emotion slap อ๋อ สงสัยยาวไปมันงงว่ะ เดี๋ยวเอานี้ก่อน ขึ้นไหมอย่างนี้ อ๋อรู้แล้วมันต้องเอาเอา slap ขึ้นหน้าเออ slap ขึ้นหน้า เพราะมันจะเป็น slash ก่อนเนี่ย เออได้ละโอเคอย่างนี้ก็ hi kinmate อ่ะ นะโค้เขาให้ต้องเอา emo ขึ้นขึ้นข้างหน้าครับ emo เป็น เนี่ย เพราะว่า emo เป็นคำสั่ง slash เนี่ยมันต้องเอาไว้ข้างหน้าสุด นะได้ละ เนี่ยก็คือ S คือ slap H คือ hi K คือ kinmate ที่เราประกาศไปนะด้วยคำสั่ง appearance เอ่อ app alias alias นี่สามอัน ก็นี้เลย กดรวดเดียว ทักทายคนก็ง่ายๆ hi ก็ <laughs> ถ้ากด F ก็ fellowship หรือ raid ก็ได้ F F ก็เป็นอะไรดี อ๋อเดี๋ยวก่อนต้องต้องเข้ามาในนี้ก่อน ทักทายใน ประกาศคำสั่งใช่ไหม alias alias แล้วก็ เอาเป็นตัว F นะ F เท่ากับ ทีมแล้วกัน ดีไหม I team F เป็นทีม สมมติว่าพิมพ์ว่า hi team ก็ เป็นอย่างนี้ hi team ไม่อยู่ใน fellowship ใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่มีทีม อ่ะพิมพ์ข้างนอกก็ได้พิมพ์ข้างนอกก่อน hi team Hi team นี่นะอ่าได้ ก็คือประกาศตัวแปร ง่ายๆ โอเคก็ไปลองใช้ดู เดี๋ยวจะมีลูกเล่นอะไรแปลกๆ ก็เอาไว้แค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็เอามาเล่นขำๆ emotion คำสั่งขำๆนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป